อ่ะ เดี๋ยวจะเอาแบบยาวๆอ่ะ เอาแบบสูงๆเลยใช่ไหมวันนี้ ผมเทพสตราบันเทิงใจผมเทพสตราบันเทิงใจ
ใจ ที่กระดาษ ใจ
ลุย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 
ผู้กลางผู้กลาง ที่กับตาเลยใจที่กับตาเลยใจที่ตาเลยใจที่ตับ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 ตาเลย
แล้วมันมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
ที่ตับตาเลยใจที่ตับตาเลยใจ
เอาออกทำไมเยอะแยะ
ที่ตับตาเลยใจเย้บอกแล้วเราไปเลย เนี่ยใส่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่าไม่เอา
อ่ะ ยังไม่ใช่หมวกนะ ไม่ใช่ หมวกน้องตาที่ส่งมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ที่ส่งมาเนี่ย เนี่ยที่
แล้วจะแล้วจะมัดจะมัดกี่อันอะตรงเนี้ย
สองอัน ห้าอัน
อะไรมันจะไปเรียนสักทีวะ น่ารำคาญเหลือเกิน
เอาก็มาผมอยู่เนี่ย
โอ้
เห็นปะ
จะต้องสวยด้วยไปโรงเรียน
สวยนะ
นี่ไงจับนี่ด้วยเนี่ยตกตก นี่ถ้าผมตกตรงนี้แข็ง โบ หมวกแล้วก็ ไว้ ไว้ของเด็กๆที่ที่เราซื้อไปสองอันเลย แต่ว่าเราไปเจอหมวกเรา โอ้ นี่เราไปเจอต้องแยกกันเนี่ย เนี่ยเราเราไปแม่ไม่ถูก เฮ้ยหมวกน้องลงเอ๊ะ นี่เราที่เกิดในที่ที่บ้านเลย สิบสองห้า สิบสองห้าเอออันนี้เนี่ย เดี๋ยวว่า เนี่ยหนูเอาไปคล้องเนี่ยเนี่ยหนูไม่ได้ไปคล้อง เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ เดี๋ยวไปที่
เนี่ย <laughs> เนี่ยดูดิดูดิ
แต่ไม่เห็นเลย
ก็ดูดิ
ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นว่าไปดูกระจกกันดีกว่า
นี่แหละภารกิจยามเช้าๆก่อนไปโรงเรียนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เสียสละเวลาดูจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละนะครับบ๊ายบาย